สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปชมไม้ประดับสวยๆ ต้นฤาษีผสมหรือว่านเลือดแห้งนะครับ ที่ปลูกไว้ที่บ้านนะครับ มีความสวยงามมากครับแต่ละใบนะครับ เป็นไม้ที่มีสีสันและรูปทรงหลากหลายนะครับ จึงเหมาะแก่การนำมาใช้เป็นไม้ประดับสวนนะครับ แล้วก็ถ้าปลูกในอากาศที่เย็นก็จะจะมีสีสวยมาก ลักษณะต้นจะเป็นไม้ทรงพุ่มนะครับ สูงประมาณ ยี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตร มีรูปร่างหลายแบบทั้งรูปไข่แล้วก็รูปขอบขนานนะครับผม ก็แต่ละใบก็จะมีความแตกต่างกัน แล้วก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันมากนะครับ สวยมากครับแต่ละใบ การขยายพันธุ์ก็โดยการนำไปนำไปเพาะชำนะครับผม ง่ายมากนะครับวิธีนี้ สวยมากครับแต่ละใบ อันนี้เป็นใบสีแดงขอบสีเขียวนะครับ สวยมากครับ